สภาปัจจุบันยังไม่ได้ทำหน้าที่ตามที่เราคาดหวังไว้จริงๆ
พยายามที่จะมองหานโยบายเขาจะสามารถประกันความปลอดภัยจากมลพิษเหล่านี้ค่ะให้เราได้จริงๆ
นโยบายที่คุณออกมาเนี่ยอยากให้ตั้งใจทำมันจริง
สมมุติว่าได้รับเสียงจากประชาชนได้รับอำนาจเข้าไปทำหน้าที่แทนก็รบกวนทำตามที่ตัวเองได้เคลมไว้ด้วย
การเป็นผู้แทนราษฎรไม่ใช่เรื่องง่าย ผมลองมาทำแล้ว ผมก็รู้ว่าเป็นเรื่องที่ยากจริง แต่มันไม่เหนือความพยายามของพวกเรา
ตามที่ตามที่ที่ประชุมนะคะได้เสนอร่างได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมาธิการในการศึกษาร่างพระราชบัญญัตินี้ ในการ
ภาคประชาสังคมหนึ่งแล้วก็ภาคเอกชนห้า
ศูนย์นะคะ งดออกเสียงยกมือค่ะ ศูนย์เสียงนะคะ มีท่านใดต้องการเสนอความเห็นไหมคะ
ชี้แจงเรื่องชื่อชื่อมาตราเต็มได้ไหมครับพอดีว่าทางเราฟังไม่ทัน
องค์กรที่ใหญ่กว่าเป็นผู้กำหนดกฎเกณฑ์ก่อน
แล้วส่วนตัวเลยมองว่าในพื้นที่อื่นที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องก็ไม่สมควรที่จะได้รับเงินในส่วนนี้ครับผม ครับ
ขอบคุณค่ะ ท่านใดต้องการเสนอความเห็นเพิ่มเติม
กรรมาธิการนะคะขอยกมือค่ะเห็นชอบนะคะยกมือค่ะ โอเคนับเลยค่ะท่านเลขา ก็คือว่าปัจจุบันเนี่ยค่ะเรามีปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวโยงกับมิติอื่นๆเยอะมากการดำเนินนโยบายหรือว่าการส่งเสริมพัฒนาสิ่งแวดล้อมของภาครัฐเนี่ยค่ะยังคงละเว้นไว้ซึ่งการเข้าทำความเข้าใจถึงสิทธิชุมชนแม้กระทั่งชาวพื้นเมืองหรือว่ากลุ่มชาติพันธุ์ที่อยู่ในพื้นที่จริงๆแก้ให้ประชาชนเนี่ยมามีส่วนร่วมในการส่งเสริมและพัฒนาสิ่งแวดล้อมภายใต้แบบว่าการยกให้มันเป็นกฎหมายเลย เราก็มีปัญหาในเรื่องการจัดการขยะในพื้นที่บ้างเพื่อนที่เป็นคนเชียงใหม่เขาบอกว่าคนกรุงเทพเนี่ยอาจจะเพิ่งเห็นว่ามี พี เอ็ม สองจุดห้า นะแต่เขาอะสูดมาทั้งชีวิตเลยเขาอยากรู้ว่ากลไกนี้สามารถที่จะทำให้เขาต่อยอดในอนาคตแล้วสามารถที่จะช่วยเหลือบ้านเมืองเขาได้ไหมพยายามที่จะมองหานโยบายของพรรคการเมืองบางพรรคการเมืองที่เขาจะสามารถประกันความปลอดภัยจากมลพิษเหล่านี้ค่ะให้เราได้จริงๆ
คนในพรรคเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็มาจากหลากหลายท้องที่หลากหลายท้องถิ่นเนาะกลายเป็นว่าเขาจะมองปัญหาในท้องถิ่นค่อนข้างที่จะหลากหลายกันแต่หนึ่งในปัญหาหลักๆเลยนะครับที่เขาจะมองกันก็คือเกี่ยวกับเรื่องของสาธารณูปโภคที่ไม่สามารถเข้าถึงได้อย่างเต็มที่อำนาจการตัดสินใจในการสร้างหรือว่าพัฒนาสาธารณูปโภคในพื้นที่เนี่ยมันอยู่กับรัฐราชการส่วนกลางมันทำให้เสียงของคนในพื้นที่ในการที่จะแก้ไขพัฒนาดังไม่พอ
ท้องถิ่น มีอำนาจออกหลักสูตรเพิ่มเติมที่สอดรับต่อบริบทท้องถิ่นนั้น
เราก็จะเห็นในหลายพื้นที่นะครับที่ก็ค่อนข้างที่จะสามารถแก้ไขปัญหาในท้องถิ่นได้แต่ว่าก็ยังมีกรอบเรื่องของอำนาจในการตัดสินใจดังนั้นอ่ะเราเลยมองเห็นถึงศักยภาพของคนเหล่านี้ว่าเขาพร้อมที่จะสามารถแก้ไขปัญหาในท้องถิ่นได้โดยที่ไม่จำเป็นที่อาจจะต้องมายึดโยงกับเรื่องของรัฐราชการรวมศูนย์ครับ
ในบริบทประเทศไทยเนี่ยนักการเมืองไม่ได้ถูกคาดหวังให้เป็นคนที่รักษาคำพูดมากขนาดนั้น สังคมไม่ได้มองว่านักการเมืองที่ผิดคำพูดเนี่ยเป็นนักการเมืองที่ไม่ดี แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยสิ่งที่มันควรจะเป็นคือนักการเมืองสัญญาอะไร เขาควรจะทำสิ่งนั้นให้มันสำเร็จลุล่วง ซึ่งสิ่งนี้สำคัญมากๆในการหาเสียง สมมุติว่าได้รับเสียงจากประชาชนได้รับอำนาจเข้าไปทำหน้าที่แทนก็รบกวนทำตามที่ตัวเองได้เคลมไว้ด้วย
พอมองภาพรวมในสังคมไทยครับรู้สึกว่าพื้นที่คนรุ่นใหม่ในการมากำหนดนโยบายยังถือว่าค่อนข้างน้อยอยู่หวังว่าโมเดลของรัฐสภาจำลองจุฬาครั้งนี้น่าจะเป็นการปลุกกระแสแล้วก็เป็นการสร้างความตระหนักรู้ละกันว่าให้ทั้งผู้ใหญ่แล้วก็เด็กหันมาให้ความสำคัญกับพื้นที่การตัดสินใจของคนรุ่นใหม่มากขึ้น คนไทยเราค่อนข้างพูดคุยกันพูดตรงๆกันอะค่อนข้างน้อยแล้วบางทีเขาอาจจะมีอะไรในใจแล้วเขาไม่พูดคนก็จะไม่เข้าใจแต่พื้นที่สภานี้อย่างหนึ่งอะครับมันเป็นการฝึกให้ตัวพวกเราคนรุ่นใหม่จากเดิมที่ไม่ค่อยกล้าพูดเลยกลายเป็นว่าพอเราต้องสวมบทบาทผู้แทนราษฎรจริงๆหรือว่านักข่าวที่มันทำหน้าที่ตรวจสอบสสอ่ะเขากล้าคุยมากขึ้นพวกเราทั้งแบบคนรุ่นใหม่แล้วก็อาจจะหมายถึงคนต่างเจเนอเรชันด้วยฟังกันและกันให้มากขึ้นแล้วก็กล้าพูดความต้องการจริงๆของเรา
หนูยังเชื่ออยู่เสมอว่าทรัพยากรที่สำคัญนอกจากทรัพยากรธรรมชาติแล้วคือทรัพยากรมนุษย์ฝากไปถึงพรรคการเมืองค่ะก็พยายามที่จะใส่ใจสิ่งแวดล้อมนิดนึงเพราะว่าสิ่งแวดล้อมกระทบต่อความปลอดภัยของชีวิต
อยากจะให้คำนึงเรื่องของความซื่อสัตย์ว่าทุกนโยบายที่คุณออกมาเนี่ยอยากให้ตั้งใจทำมันจริงๆเพราะว่าเรื่องของความซื่อสัตย์มันก็เป็นหัวใจแล้วก็เป็นเกียรติภูมิของนักการเมืองด้วยครับ
ในมุมมองของคนรุ่นใหม่เนี่ยเราสามารถพูดถึงเรื่องพวกนี้ได้ทั่วไปแหละ แต่ว่าการพูดของเราเนี่ยมันไม่ได้เต็มเปี่ยมไปด้วยความหวังมากขนาดนั้น ในมุมมองของคนรุ่นใหม่เองยังรู้สึกว่าเราต้องการสถานที่ที่รับฟังเสียงของเราจริงๆ แล้วก็มีความเชื่อว่ามันสามารถนำไปพัฒนาได้
จริงๆมันไม่ได้เหลือแรงพวกเราเลยหากเราตั้งใจแล้วก็เรามุ่งมั่นกับการพัฒนาเปลี่ยนแปลงสังคมจริงๆแบบนี้ครับก็อยากให้ทางพี่ๆสภาในสมัยหน้าละกันแบบว่าให้ความสำคัญมากยิ่งขึ้นกับตำแหน่งนี้แล้วก็เห็นแก่ความตั้งใจของคนรุ่นใหม่ที่อยากเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ด้วยครับ